สวัสดีครับผม JRY นะครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม My Hero One's Justice 2 กันอีกแล้วนะครับ โอเค เราก็อยู่กันที่ part ที่ สาม แล้วนะครับผมโอเคเราไม่รอช้านะครับ เราไปกันเลย อ้อก่อนหน้านั้นขอย้อนเรื่องราวก่อน part ที่แล้วก็คือเราได้ไปเจอกับไอโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งแล้วนะครับ เราน่าจะได้สู้กันใน part นี้ โอเค ประมาณนี้เราไปเจอ story กันเลยครับผม โอเคครับ มาเรามาดู story กัน
ついに始まる仮免一次試験。
การทดสอบของเราการสอบของเราเริ่มขึ้น
僕たちはヒーローコスチュームに着替え、試験内容の説明会へ向かった。
พวกเราเปลี่ยนชุดและเปลี่ยนอุปกรณ์แล้วก็มารวมตัวกัน เพื่อมาฟังการทดสอบในส่วนแรก ไป
仮免一次試験の通過条件というのがこれです。
เอ่อที่นี่ก็มีกฎพื้นฐานธรรมดาฟังนะ
受験者はこのターゲットをみっつ、
เอ่อ
体の好きな場所、ただし
จะให้ติดเป้าหมายสามสามเป้าหมาย
常にさらされている場所に取り付けてください。
ที่ ที่ร่างกายของพวกเธอ เอ่อ one so long is airport area they only fair อะไรไม่รู้ครับ เหมือนเอาไว้หาตัวกันอะ
ターゲットにボールがみっつ当たった時点で、その受験生は脱落。
อ่า
みっつめのターゲットに当てた人が
คือถ้าเป้าหมายโดนบอลเนี่ยมันก็จะขึ้นขึ้นแสงขึ้นมา
倒したこととします。
ถ้าโดนครบสามที่เนี่ย ก็จะคือโดนคัดออกประมาณนี้
ふたり倒した者から勝ち抜けです。
เอ่อรอบต่อไปก็จะเหลือแค่สองคน
通過は先着ひゃくめいのみ。ひゃくいちにんめからは不合格とします。
อือฮึ
ルールは以上。それでは仮免一次試験を始めます。
อ่า ก็คือคนจะผ่านแค่หนึ่งร้อยคนแรกนะครับ ประมาณนั้น
よん、さん、
สี่ สามสอง
に、いち、
หนึ่ง
スタート。
เริ่มได้ โอเค เริ่มแล้ว ไปเลยป่ะ ยังเว้ย
地震。いや、誰かの個性で地面が割れた。
แผ่นดินไหวเหรอ บางคนกำลังมาใต้ใต้ดิน
まずい、早くみんなと
นี่มันแย่แล้ว
誰かと合流しなくちゃ。
ต้องรีบหาทุกคน เนินแล้วก็เราต้องหาเพื่อนของเราให้เร็วที่สุด ไป
一人でいたらやられる。
ตอนนี้ฉันอยู่คนเดียวฉันโดนแน่
互いを生かす連携や戦況判断の年季が違う。
เอ่อ มีพวกโรงเรียนอื่นมากเกินไป
とにかくの強い人たち。
เอ่อโอเค
なんでだろう。ちょっとドキドキしてきた。
<laughs> ไม่รู้ว่าทำไมแต่ฉันตื่นเต้นสุดๆไปเลย ไป
当たった。ダメですよ、
อืม
ぼーっとしてたら。
จับได้แล้วไม่ฉลาดเลยนะ
でもピンチなのに笑ってるなんて
อืม
変なの。
แปลกจริงเลย ทำไมถึงยังยิ้มอยู่ อะไรประมาณนี้ปะ
目の前から突然現れた。
เออ ผู้หญิงคนนี้มาจากไหนกัน อ่า ถ้าใครดูเนื้อเรื่องมาจะรู้นะว่า เด็กคนนี้เขาคือใคร อืม
止血高校の。
หมวกนั่น ชิน เอ่อ โรงเรียนชิจิเกสึ
余裕が
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
かっこいいね。
มัวแต่อ่าน นี่ไง นี่ไง นี่ผมไปฝึกมาแล้วผมไปฝึกมาแล้ว
こんなぼーっと殴ればいいじゃない。
นี่อุ้ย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 
よく喋りますね。
นี่นะฝึกมาแล้วนะ โอ้โห โดน
ヒ
โอ้โอ้
話してる場合じゃない。
มานี่อุ้ยอะไรวะน่ะ
ちょい強め。おり
อุ้ยโอ้โห บังอาจมากนี่ไง มา ไป ตาม ไปครับ
超
โอ้ยหลบทัน
余裕。
นี่ไง
マジよよ。
อุ้ยไปไป นี่แหละสวยไปครับไปต่อ ไปแล้วไปอยู่ไปต่อ นี่ไงไปล่วงไปดิ
オッケーオッケ
อยู่ไหนวะเจ๊แก
ー。まだまだしょ。
อู้ โดน
ちょいた。
นี่ นี่ไง โอ้ยอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย
まだいける。
ลุกขึ้นมานั่นแหละ พัสอัลต้าฟินิชเชอร์ ไปครับ ไม่ตายโอ้โห อุ้ยอะไรอะ
マジ後期。
<laughs> อุ้ยโดนด้วยประเด็น
超セ
อุ้ยอุ้ยแรงแรง บังอาจมาก เจ๊อีกแค่ทีเดียวก็ตายอุ้ยอะไรอะสองทีอะ
ミ。ふん
โห บาดเจ็บหนัก
ぶち上
<laughs>
げ。よいし
โอ้ยประมาทนับ
ょ。オッケーオッケ
นี่ไงตายไปซะ
ー。もう無理。
โหประมาทจัดนะครับตอนนี้ ชนะ
いいぞ、コツ掴んできてる。
<laughs> นี่ฉากจบ ไปครับต่อแรงซีเอง <laughs> โอเคไป story ต่อไปครับ
え、
ฮะ
またいない。
เธอหายไปอีกแล้ว
雄英が早めに脱落する可能性を考えて
เอ่อฉันจับเธอได้เพราะว่าอะไรนะ
会いに来たの。せっかくの交流チャンスだし、あなたたちのこともっと知りたくて。
อืม ฉันน่าสนใจในตัวเธอจริงเลยตอนนี้โอเคประมาณนั้นไปต่อ อุ้ยไกลมาก
消える個性だと思ってる？
อืม
私はただ隠れてただけよ。これは技術。
เป็นเทคนิคของฉันที่ทำเหมือนแบบว่าทำเหมือนฉันแบบ
相手の目と耳から私の存在を。
ล่องหนได้ประมาณนั้นไปเลย
止血ではそんなことも習得できるんですか？
<laughs> เดี๋ยวก่อน เธอเรียนเทคนิคนี้ที่ชิเกสึด้วยอย่างนั้นเหรอ
その瞬間、息を止めて何も考えず、潜む、紛れる。
อืมโดนจับได้ซะแล้วสิ เอ่อไอโฮมาบิฉันอุตส่าห์
何も考えずが難関よ。
อะไรวะ กั้นสัมผัสไว้
コツは訓練を訓練と思わないこと。
ฉันอุตส่าห์อดทนอดกลั้นเอาไว้ ไป
危なっ。
อุ้ยจับได้แล้วตัดจับฉันได้แล้วประมาณนี้
誰とも合流できず
ผมติดกับ
大勢に囲われてる。
อันนี้ผมไม่สามารถหาเพื่อนของผมได้
さっき考えてた最悪を実現してしまった。
และตอนนี้ผมเป็นเป้าหมายอีก เป็นเคสที่เลวร้ายที่สุดเลย
大丈夫？こっちに早く。
เธอไม่เป็นไรใช่ไหมจับมือฉันเร็วเข้า
この声は
เสียงนั่น
ウララカさん。
คุณอุราระกะ โอเค นี่เราถูกแยกออกจากกัน
何者かの個性によってみんなと分断され、
เพราะว่าบางคนทำให้แผ่นดินไหว
大勢の受験生に囲われてしまった。
คุณอุราระกะเรียกผมเพื่อที่จะช่วยผมไว้
そんな時、ウララカさんが助けに来てくれたけど、
เอ่อแต่ว่าตอนนี้หาเธอไม่เจอเลย
ウララカさんがいた足場が崩れてしまったんだ。
แล้วเรากำลังเจอปัญหาใหญ่ครั้งหนึ่ง ไป
足場が落ちる。
พื้นดินมันเขย่าฉันกำลังล่วง
あの時、僕が戦うことを選択せず、
กลับไปที่ตอนฝึก ฉันเลือกที่จะสู้
腕を壊さなければ。
และเซฟ และและและช่วยใครสักคน
コウタ君を保護し、
แต่ว่าตอนนี้แขนของฉัน
相沢先生のもとへヴィランよりも早く駆けられていれば。
ถ้าฉันเร็วกว่านี้แล้วก็ อืม ฉันคงช่วยโคตะจากไออะไรวะ <laughs> ฉันคงช่วยโคตะได้ไวกว่านี้ โอเคประมาณนั้น
かっちゃんを奪い返せていれば、
แล้วถ้าคัดจังไม่ถูกจับตัวไปแล้วก็
オールマイト、オール・フォー・ワンと戦っていなかったかもしれない。人を助けるには、まず自分の無事。
เพื่อช่วยใครสักคนและดูแลตัวเองได้
体が追いつくまでひゃくパーセントの力は使わない。
ฉันต้องไม่ใช้ไอ้ one for all ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์
代わりに威力はサ ポートアイテムで補う。
ฉันต้องใช้แบบอุปกรณ์ช่วยเพื่อเพื่อสนับสนุนจุดอ่อนของฉัน นี่ประมาณนี้
ありがとう。
ขอบคุณนะ
ごめんね、
ขอโทษที
下手こいた。
<laughs> ฉันไม่ระวังหลังเลย
うん。いや、別に、そんな。
เออนั่นไม่จริงเลย
それより、
แต่ว่าอะไรวะ someone from ชิเกสึ
ひょっとして止血の人ですか？
เจอใครที่มาจากชิเกสึบ้างไหม
うららかさんは短い時間なら副作用を気にせず
อ๋อ
自分に個性を使えるようになってる。
เธอคือคนที่มาจากนี่ใช่ไหมเอ้า
危ない目にあっても発動の素振りすらなく、
deku จับได้แล้วนะครับ เขาบอกอุรารากะเขาไม่กลัวพวกแผ่นดินไหวหรอก
何より無策のまま敵前に姿を現すなんて、
อืม โอเค ต่อยังไงสิ
僕の知ってるうららかさんじゃない。
นั่นไม่เหมือนคนอุรารากะที่ผมรู้จัก
気づいて助けたってことは逆に利用しようとしたの？
<laughs> เธอช่วยฉันทั้งที่รู้ฉันเป็นตัวปลอมเหมือนกันเหรอ
もっと教えてほしいな、君のこと。
นั่นหมายความว่าเธอต้องการจะใช้ฉันทำอะไรสักอย่าง น่ารักจริงๆเลย ช่วยบอกเกี่ยวกับเธอมากกว่านี้หน่อยสิ นี่
引っ掛けなんだよもうこの人。
เธอทำร้ายฉันเหรอ อะไรวะ เกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงคนนี้กัน ไป deku โอเคไหม เอ้า ลาลากะว่ะ รอบนี้ มา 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 มา
うふわ。
บังอาจมาก
行くよ。
บังอาจมาก มาทำ deku ได้ยังไง
マジ資格。
อุ้ย อุ้ย โดนหนึ่งทีเลย อุ้ย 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 เกิน เฮ้ย ไอตัวนี้มันเก่งเกินไปปะ นี่ขนาดผมฝึกมาแล้วนะ ผมยังโดนเลยอะ เกินไปแล้ว อุ้ย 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 ดูดิ ดูดิ เฮ้ย ว่าเกิน
行くよ。
เฮ้ย ไม่ทันได้สู้เลยฮัลโหล
ここは超勝負。ふん
เฮ้ย เก่งเกินไปแล้ว
超勢い。
อุ้ย จะตาย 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 จะตาย
上げてくマジ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย มันเกินไปแล้ว มันเกินไปแล้ว เฮ้ย ดูดิ ลาลากะทำอะไรสักอย่างหน่อย อย่าไก่อ่อนขนาดนี้ ขอร้อง มา
行くよ。
มาดิ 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 โดน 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 โดน
よ。
受けへんよ。
เฮ้ย นี่ไง นี่ไง เออเอออืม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 โดนซะ โดนซะ
遠慮しないよ。
ให้มันรู้ซะมั่งไผ่เป็นไผ่
こういう時こそ。
จัด
まだ
พาสอัลต้า นั่นแหละ พาสอัลต้าฟินิเชอร์
マジ最悪。
แต่เราบาดเจ็บเยอะไปหน่อยนะครับ <laughs> อาจจะได้แรงซีเหมือนเมื่อกี้ เกมเริ่มเดือดแล้ว เริ่มยาก ศัตรูเริ่มโหด
とっても有意義だったよ。
นี่ skill นางเอกนะครับ โห rank B โอเค น่าจะพอได้พาสอัลต้ามา
反応すご
การตอบสนองนั่น
い。うららかお茶子さん。
อุรารากะโอชาโกะ
とっても信頼されてるね。
อืม เขาเชื่อใจคุณมากนะ
いいとこだったけど、
ฉันต้องการจะพูดกับเขามากกว่านี้
これじゃもう無理ね。じゃあね。
แต่ว่าเหมือนจะมีคนอยู่มากๆ เอ้ย อยู่รอบ <laughs> อยู่รอบๆมากเกินไป เออ ประมาณนี้ ลาก่อนนะ
追うのはやめよう。
แล้วปล่อยเธอไปไม่ได้
個性の関係か複合とターゲットを脱いでる。
บางทีเธออาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้แผ่นดินไหว
狙われるリスクはあるけど、あの人を狙うのは難しい。
แต่เหมือนเธอจะไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ We don't have much time to live. เราไม่มีเวลามากแล้ว เราต้องรีบจับเธอประมาณนั้น
ラジャ。
ได้ มาครับ เรื่องต่อไปด้วยความว่องไว
試験開始と同時に爆豪と霧島が走ってっちゃうから、
อะไรเนี่ย
寂しくてついてきちゃった俺。止血生と鉢合わせてしまい、
อีกทางหนึ่งบาคุโกะและ
そいつの個性で
คิริชิมะก็ได้เจอกับคนของชิเกสึนะครับ
霧島が丸くこねられた肉になっちまった。
อ่าฮะ และคิริชิมะถูกทำเป็นเป็นเนื้อแบบมีทบอลไปแล้ว ไป
これは G である。中学時より責務と矜持を寛容する我々と、
เอ่อ นี่คือความแตกต่างระหว่างพลังยังไงล่ะ
そやでただ者のままヒーローを志す諸君との水準差。
โอเค มึงยั่วโมโหผิดคนละ
責務？矜持？
หุบปากไปเลยเวน
ペラペラペラと。
<laughs> ดูสิ่งที่แกพูดสิ
口じゃなくて行動で示してくださいよ、
โชว์พลังของแกออกมาดีกว่า ดีกว่าคำพูดโง่ๆ
先輩。
ถ้านายทำได้อะนะ เย้
なんつったあの人、頭に入ってこねえ。
ทำไมนายมันโหดขนาดนี้เนี่ย
目が細すぎて相手の実力が見えませんだとよ。
เขาบอกจะทำให้เรามีแต่น้ำตานะ เรามาดูกันว่ามันจะเก่งจะแค่ไหนเชียว ไป
私の目は見目よく長大である。
<laughs> ตาฉันมันแห้งนะ ไอ้โง่ แล้วก็หล่อ <laughs> ขอบคุณ โอเค ผมแปลมั่วนะ ผมโทษที <laughs> ตอนนี้ต้องแบบว่าล่อมันก่อน
雄英行為、
ผมหมั่นไส้มันนานแล้ว
私は尊敬している。
ได้เล่นมาคุโกด้วย
恩公と語することに誇りすら感じている。
แต่เราต้องระวังหน่อย เพราะว่าเหมือนมันจะเริ่ม อุ้ย
そう。
พอเปลี่ยนเนื้อเรื่องมาแบบ
品を貶めてばかり。
เป็นอันนี้รู้สึกว่าพวกมันโหดขึ้น
特に貴様だよ、爆豪。
อย่างเห็นได้ชัดเลยอะ มาดิ มาดิ มาดิ
丸めろ。
อุ้ย นี่ไง นี่ไง นั่นแหละสวย ไป เชิญ
出直せ。
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยหลบหลบหลบ
ガラ空きだ。
มานี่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  จะอะไรกันเชียว ชีเกตสึเหรอโอ้ยบล็อกไม่ทันโอ้ยโอ้ยโดนโดน นี่ไง โดนบ้างเนี่ยโอ้ยโอ้ยพื้นถล่มมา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 
着した。
โดนเอ้ยโอ้ยบล็อกไม่ทันอีกแล้ว
反撃やられ。
บังอาจมากอืมอืมเอาไปกิน บึ้ม บึ้มบึ้ม
余裕だな。
เฮ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไง เอ พี ช็อต ไปครับพัสอัลต้า บึ้ม ก็ถือว่าดีกว่าสองสองตัวที่ผ่านมา สองตัวนั้นตึงจัด วิน นี่ ฉากปิดนะครับ บึ้มบึ้ม ไปแรงอะไร แรง A โอเค New Story อะล็อกไปต่อ เฮ้อ
雄英だろうが止血だろうが関係。
เอ่ อ
俺はお前より強え。それだけだ。
มันไม่เกี่ยวกับโรงเรียนหรอกความจริงก็คือฉันแข็งแกร่งกว่านายอย่าลืมซะละ
私としたことが。
The only
しかし、
only lesson is beating you
私 が倒り気づかせよう。
นี่ทางเดียวที่จะสั่งสอนนายได้คือต้องทำลายนายซะอย่างนั้นสินะ
ふさわしい挙手こそ品位であると。
อืมโอเคไปต่อ
なんなんだこの人は。
ไอหมอนี่เป็นอะไรเนี่ย
こんな戦闘不毛すぎだろ。早いとこ切り上げっぞ。
รีบทำให้มันจบดีกว่านี่
飛び道具か。
โปรเจกต์ไทยงั้นเหรอ
目障り。先に丸めてやろうか。
ไหนดูสิ
俺を無視すんだ。
อย่ามาเมินฉันนะเว้ย
してないな。
ฉันเปล่าสักหน่อย
うっそー。
ไม่มีทาง <laughs> บาคุโกกลายเป็นก้อนขี้ไปแล้วมาครับเรามาต่อเลยหลังจากล่าสุดบาคุโกกลายเป็นก้อนไปแล้ว
今試験は異例の少数採用。
อะไรอ่ะ
オールマイトが引退した今、本来であればヒーローは増員してしかるべきでは。
นี่คือการทดสอบแรกหลังจากที่ออไมท์รีไท
これが視察するは、有象無象の淘汰。それを賛助したく、こうして諸君らを排している。
เราแบบว่าพวกมึงมันกากเกินกว่าที่จะเป็นฮีโร่
試験そっちのけでやるとかおかしいよ。それにしても
นายไม่สนใจการทดสอบเพราะคิดเพราะนายคิดว่านายเก่งงั้นเหรอนายบ้าหรือเปล่า
さっきから大概中傷ひでえからね。聞くからやめてほしいんだよね。
胸に刺さるのは己に自覚があるからだ。称してくれれば幸い。
ใช้เวลานี้อะไรวะรับบทเอ่อบทลงโทษของนายไปซะเถอะ
俺のことじゃねえよ。
ฉันจะเอาเพื่อนของฉันคืน ไปโอเคมา มึงเก่งมึงเจ๋งเหรอมันโดนไปสิไม่เคยเล่นด้วยตัวเนี้ย
ガラ
บล็อกก่อน เฮ้ยนี่ไงมึงเก่งมึงเจ๋งใช่ไหม เก่งเจ๋งเก่งเจ๋ง บล็อกก่อนหนึ่งทีนี่ไงเก่งเจ๋งเหรอ เฮ้ยอันนี้มันสู้ยากจังวะ นี่ไง เออไปไป อย่างนั้นแหละสวยน่าจะใช้เอ้ยมันใช้ยังไงวะเนี่ย
ガラ
ถ้ามันใช้ยากเหมือนกันนะนี่ไง เนี่ย มันต้องอย่างนี้ก่อนมันต้องนี่ก่อนเออหุ้ยหุ้ย perfect เปล่า perfect หรือเปล่าเนี่ย
余裕だな。
นี่ไง นี่ไงเนี่ยเฮ้ย pass ultra อุ้ย perfect โอ้คามินาริโคตรโหด เรียบร้อย perfect pass ultra หนึ่งคลิปจะต้องมีหนึ่งครั้งนะครับนี่เป็น challenge <laughs> win easy mode ว่ะไอ้หนู
どうよ俺の雷撃。
นี่
アメ
rank S ไป
そやで下水道みてえな爆豪も割と真面目にヒーローやろうとしてますよ。
ถึงบาคุโกะมันจะดูเหมือนไอ้โง่ ดูเหมือนนักเลงก็เถอะ
霧島も友達のためにしょっちゅう乗り込むバカがつくくらいいいやつっす。
แต่ว่าเขาก็พยายามหนักๆเพื่อที่จะเป็นโปรฮีโร่ และคิริชิมะเป็นคนดีสุดๆเลย <laughs> โอเคตึ๊ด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 อะไรวะ It was the stupid thing to do ช่างมาแล้วกันไปนะฮะประมาณนั้น
立場を自覚しろという話だ、バカ者が。
ฉันจะสอนให้นายรู้จักสถานที่ของนายเอง
断片的な情報だけで知った気になって
ให้นายกลายเป็นชิ้นๆ
こいつらをディスってんじゃねえよ。
<laughs>
遅えんだよ、アホ面。
ทำไมใช้เวลานานจังวะ
ありがとな、雷。
ขอบคุณนะคามินารินี่ไป
ダメージ次第で解除されちまうんすね。
<laughs>
通りで遠距離攻撃ばっかなわけだ。
นี่สามประสานนะครับโอเคมา
俺は委員長として A 組を導くため、みんなを探して駆け回っていた。
เอ่อค้านหนึ่ง เอทุกคนได้ทำตามหน้าที่
青山君と合流するも、他の受験者に包囲されてしまった。
แล้วก็ให้อโอยามะเปล่งลำแสงนะครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าแบบเราอยู่ตรงนี้
しかし彼はなぜか空に向けてレーザーを放ったんだ。俺は A 組の委員長、
ประมาณนั้น แล้วหัวหน้า
クラスを導く立場だ。
หัวหน้าห้องอย่างฉันแล้วก็อะไรวะ
時間と足の許す限りはクラスに貢献したい。兄さんならそうする。俺の行動。
โอเคผมอธิบายไม่ถูกไป
目立ってる。僕はもうに箇所ターゲットをやられてる。
อ๋อมีอุปกรณ์ที่
僕をかばってると共倒れ
ปกป้องไม่ให้มันแบบว่า
だから君に譲っちゃう。
อ้วกนะครับหรือท้องเสียเนี่ยสักอย่างตัวเนี้ย
僕を取りに来る人の裏をかくんだ。
ช่างมันไปต่อ
何を急に言ってるんだ。
เออมันมาจากไหนกัน
パパ、ママ。
ช่างอะไรตรงเนี้ย
青山くんのレーザー、あそこにみんないる。
<laughs> นั่นมันอโอยามะ
その場で旋回を続けるのです。
เลเซอร์ โอเคไปต่อ
青山め、一網打尽の策というわけか。
นี่มันอาโอยามะอย่างนั้นสินะ
ブラックアンク、黒きカイナのアンアンリ。
นี่ โคตรเท่ไป
青山が作ったチャンス、
เห็นไหมอันนี้คือ
必ずものにする。
ใช้ลำแสงของอาโอยามะเพื่อให้เพื่อนๆรู้นะครับ
取ってけ。
ไปทุกคน
みんな、青山君、何をもって対等なのか、
<laughs>
物差しが違いゆえわからんが、君のおかげだ。ありがとう。
อันนี้เป็นเพราะเธอทำสิ่งนั้นเลยทำให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นขอบคุณมากประมาณนั้น
ま、僕のきらめきは止まらないってことだよね。
<laughs> ไป
残りななめい、ごめい、続々とこの最終盤で一丸となった雄英がコンボを決めて通っていく。
ประมาณเจ็ดคนประมาณนั้นปะ
青山のおへそレーザー見えたから、ま
<laughs>
た集まれたね。
เพราะลำแสงของอาโอยามะเลยทำให้เราได้เจอกันขอบคุณนะ
ありがとう。
ไป
こうして一次試験は終了した。A 組のみんなはなんと全員通過。次は二次試験。気を引き締めて臨むぞ。
โอเค โอเค จบการสอบครั้งแรกแล้วห้อง หนึ่ง เอ ทุกคนผ่าน แต่ว่ามันยังไม่จบแค่นี้เรายังมีการทดสอบที่สองรออยู่ไป โอเคครับผม part นี้คงต้องจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บาย